ตัวเตอหอมมาเลยนะ
ใช่
อืม
ทั้งหอมทั้งแน่น
โอเคเอาล่ะหนุ่มโสดผมว่าตอนนี้พวกเราทุกคนอยากรู้จักคุณแล้วล่ะครับแนะนำตัวหน่อยดีกว่าครับ
ครับสวัสดีครับผมพายุโชธนินธัญกิรติธนัทปรนะครับกินคีน่ะได้หุ่นกินคุณน่ะได้เปล่า
กินคลีนได้บุญกินคุณได้เปล่า
อืม
เฮ้ย
ใจพี่ใจพี่ได้เลย
แหมคุณสโลแกนคุณเนี่ยไม่ได้เกรงใจแม่ก็เลยนะฮะเอาล่ะฮะดูจากข้อมูลที่ผมมีจากข่าวที่ผมได้มาเนี่ยหนุ่มโสดคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดา
คุณคะ
หนุ่มโสดคนต่อไป
Babe, you're conflicted, got my suspicions that you don't wanna lose this feeling. Tryna be heartless, but I know I don't mean it. Yeah, you don't wanna lose this feeling.
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่
นะครับสวัสดีครับสวัสดี จับสลับจับสลับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ขออนุญาตครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตครับคุณแม่สวัสดีครับ คุณแม่สวัสดีครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตนะคุณแม่ขออนุญาตครับ สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ คุณแม่สวัสดีครับขออนุญาตครับ คุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตนะขออนุญาตครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตครับคุณแม่ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว้าวแม่ เนื้อตัวมันแน่น หนุ่มโสด
ครับผม
ความรู้สึกมันเป็นยังไงอะเวลามายืนอยู่ตรงเนี้ย
ก็ตื่นเต้นนิดนึงครับครับนิดนึงแต่วันนี้ก็ดีครับได้เจอคุณแม่ด้วยจะได้สวัสดีคุณแม่ไปทีเดียวเลยครับ
อ่า
เข้าผู้หลักผู้ใหญ่
โอเค ตัวเตอหอมมาเลยนะ
ใช่
อืม
ทั้งหอมทั้งแน่น
โอเคเอาล่ะหนุ่มโสดผมว่าตอนนี้พวกเราทุกคนอยากรู้จักคุณแล้วล่ะครับแนะนำตัวหน่อยดีกว่าครับ
ครับสวัสดีครับผมพายุโชธนินธัญกิรติธนัทปรนะครับกินคีน่ะได้หุ่นกินคุณน่ะได้เปล่า
กินคลีนได้บุญกินคุณได้เปล่า
อืม
เฮ้ย
ใจพี่ใจพี่เลย
แหมคุณสโลแกนคุณเนี่ยไม่ได้เกรงใจแม่ก็เลยนะฮะว่าจะมากินลูกเขาต่อหน้าแม่นี่มันก็จะยังไงอยู่เอาล่ะตอนนี้แม่ลูกเริ่มมีการประชุมกัน
รอบที่แล้วเอวบางล่างน้อยไม่ชอบรอบนี้ก็จัดมาให้แบบแน่นนี่ขนาดใส่เสื้อดำนะยังแน่นขนาดนี้
เออ บางบ้านก็เริ่มมีการลังเลลังเลนะ บางบ้านคุณแม่ก็ส่งสายตารังสีอำมหิตมาเลยค่ะคุณคะเพราะฉะนั้นคุณแม่ครับ รายการนี้ชื่อ Take Me Out นะแปลตรงตัวคือเอาฉันออกไปหน่อยนะ ไม่ได้มาเอะอะดับไฟนะ อุ้ยตอนนี้เอาไว้เอาไว้กะ
เฮ้ยดูทำไมมันดูรอบนี้มันเครียดจังเลยอะวันนี้
รอบนี้เครียดรอบนี้แค่มีการนี่ดูดิ
ดูแบบปรึกษาแบบเครียดอะ
นี่มีคุยข้ามบ้านกันเลยทีเดียวนู่นอ่ะแม่หนุ่มโสดคนนี้ส่งปฏิกิริยาไม่ธรรมดามาสู่หลายบ้าน